คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมถอนพรุ่งนี้เหมือนเดิมนะฮะวันนี้อยู่ค่าย UT9WIN อีกเช่นเคยนะครับผม มาวันนี้พามาเล่นเกมคเนตแห่งโชคลาภนะฮะจากค่าย PG นั่นเองนะครับผม มาซื้อ feature เล่นแล้วกันกับทุน ห้าพัน นะท่านผู้ชม คำเตือนนะฮะคลิปวิดีโอนี้จะทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม ไม่ควรทำตามหรือลอกเลียนแบบแต่อย่างใดนะฮะ มามาดูกันนะผู้ชม แปดหมุน คูณสามไป มาไม่เอ่ยสวยๆโอ้โหผ่านไปละ หมับเขาให้ตัวคูณมีไหม คูณมาละแต่ไม่แตก โอ้โหเบาหวิวนะผู้ชม feature แรก มา เชื่อมมาอีกโอ้โหรางวัลก้อนโตไปเท่าไหร่เอ่ยนะผู้ชมห้าร้อยกว่าบาท สี่ร้อยแปดสิบหกบาทท่านผู้ชม อันนี้ไม่ก้อนโตละก้อนโตนิดนึงอ่ะ <laughs> หมุนสุดท้ายนะท่านผู้ชม โอ้โห ไม่มาจริงๆว่ะ feature แรกท่านผู้ชม ขาดทุนไป หนึ่งพัน เลยนะ มามาดู feature ที่สองก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม ย้ำเตือนนะฮะย้ำเตือนเสมอนะครับผมคลิปวิดีโอนี้จะทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม ไม่ควรทำตามหรือลอกเลียนแบบแต่อย่างใดนะฮะ มามาดู feature ที่สองนะผู้ชม แปดหมุน เหมือนเดิม หมับเขาให้ตัวคูณมาถ้าตัวคูณไม่มานี่แบบ ไม่ได้นะท่านผู้ชม ไหลมา โอ้โห ไม่มาจริงๆว่ะสิบสวยๆตัวคูณมา หมับเขาให้ คูณสิบสองแล้วแตกมาหน่อย หมับเขาให้นี่แหละ คูณมาอีก เชื่อมมา สวยๆมาหน่อยมา มีอีกไหมเอ่ยอือหือก้อนโตไป ก้อนโตเบาจังนะผู้ชมสี่ร้อยสิบสี่บาท มาอีกสามหมุนมาหน่อยต้องมาแล้วพระเอกโหไม่มาแล้วท่านผู้ชม โหเบาวิวนะท่านผู้ชม สอง feature ท่านผู้ชมเบาวิว มา เอาหน่อย bet ละ สามสิบนะผู้ชมมาซื้อ feature เล่น มาต้องมาแล้วแหละมาขออีก feature สุดท้ายนะผู้ชม สอง feature ไม่ได้ ถ้าไม่ได้จบเฮนะผู้ชมเลิกเลย <coughs> มา feature ที่สามนะผู้ชม แปดหมุน คูณสามอีกเหมือนเดิม มาขอสวยๆสวยๆจังๆมาหน่อยมา หมับเขาให้ ไหลมาต่อเนื่องไหมเอ่ย โอ้ดูทีท่าแล้วจะเบาวิวนะท่านผู้ชม ไม่มาจริงๆว่ะ ตัวคูณก็ไม่มีเลย <laughs> เอ้า ใจอ่อนนะท่านผู้ชม <laughs> มาอีกสวยๆ โอ้โห ไม่มาจริงๆนะผู้ชม มาขอเบ็ดต่อหน่อยแล้วกันมาเบ็ดธรรมดา เอาให้มันสุดท่านผู้ชม มา feature ไม่ได้มา bet ธรรมดาได้วะ ขอทุนหน่อยมา นี่แหละ ต้องให้สุดนะท่านผู้ชม มาถึงที่ต้องให้สุดไหลมาสวยๆ มีอีกไหมเอ่ยโอ้โห ไหลมาต่อเนื่องสวยๆนี่แหละ วายแถวสามเชื่อมมาสวย วายแถวสองเชื่อมไหมเอ่ยนี่แหละ แต่ตัวคูณไม่มีนะท่านผู้ชม มันเลย ได้ไม่เท่าไหร่ ขอมาหน่อยมา โอ้โห ตัวหนักๆ หมับเข้าให้ โอ้โหเบาอยู่จริงนะผู้ชม ถ้าแบบนี้แสดงว่าขุนไม่ขึ้นจริงๆนะผู้ชม โอ้โหมาตัวเบาๆทั้งนั้นเลย ไหลต่อมาไหมนี่แหละ มีไหมเอ่ย เชื่อมมาสวยๆหมับเขาให้นี่แหละไว้เชื่อมไป ไม่อีกไหมเอ่ย อื้อหือ สามร้อยกว่าไม้นี่หมับเขาให้โอ้โห scatter นี่แหละสวยๆมา เชื่อมมาอือหือขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม ใจมันได้ว่ะไป bet ละร้อยเลยว่ะมาเอาให้หมดท่านผู้ชม หมับเขาให้มา ไม่ได้ก็หมดหน้าตักอะท่านผู้ชม มาขนาดนี้แล้วมา <laughs> นี่แหละสวยๆมาหมับเขาให้ มีไหมเอ่ย เชื่อมมา เชื่อมมาอีกโอ้โหแถวสามไม่มาท่านผู้ชม มีอีกไหมเอ่ย แถวหนึ่งมาหน่อยมานี่แหละมีอีกไหมสวยนี่แหละ โอ้โหแถวหนึ่งไม่มี มาขอเชื่อมมาหน่อยสวยๆ ตัวคูณก็ไม่ลงมานะผู้ชมโอ้โหแถวหนึ่งไม่มาว่ะ <laughs> มาเอาให้หมดมาสไลด์ลงมาสวยๆมีอีกไหม โอ้โหไวก็ไม่เชื่อมมาท่านผู้ชม ไหลลงมาอีกสวยๆมาหมับเข้าให้ มีอีกไหม อื้อหือ ใจมันได้ว่ะเนี่ยโหยแถวหนึ่งไม่มา ขอหนักๆมาหน่อยมา โอ้โห โอ้โหสวยๆมานะแต่มันไม่เชื่อมนะผู้ชม มาไหลคอมโบมาสวยๆอือหือ เบ็ดละร้อยนี่อ่ะ เอามาหน่อยมานี่แหละ เชื่อมมา โอ้โหตัวเชื่อมไม่มี มาโดนดูดไปแล้วมาเอาให้ถึงที่สุด ดูดไป หมับเขาให้แถวหนึ่ง โอ้โหไม่มีท่านผู้ชม มีต่อเนื่องไหม มันยังมีไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่นะท่านผู้ชม สงสัยจะเบาหวิวจริงๆท่านผู้ชมนี่แหละมา ต่อเนื่องสวยๆมาหน่อย อือหือ มาไม่ต่อเนื่องก็ให้มันหมดไปท่านผู้ชม เอาคุณไม่ขึ้นจริงๆหมับเขาให้ ไหลมา มา scatter มาไหมเอ่ย ตัวเดียวในโลกท่านผู้ชม ไปไหมหมับเข้าให้ท่านผู้ชม scatter ข้าวนะแต่ไม่รู้เราจะแตกไหมเอ่ยนะท่านผู้ชม scatter เราได้หมุน free spin แล้วนะฮะ แต่มันจะแตกไม่รู้นะท่านผู้ชมแปดหมุนมา นี่แหละ combo ไม่ต่อเนื่องเลยท่านผู้ชม แถวหนึ่งพวงมาลัยมาไหมเอ่ย มีแต่ตัวเบาๆมา นี่แหละท่านผู้ชมมันก็แบบนี้เบาๆ มาคูณมาละสวยๆมาหน่อยมา หมับเข้าให้ โอ้โหรางวัลก้อนโตไปท่านผู้ชม นี่แหละจัดไปเท่าไหร่เอ่ย mega super ไหมไม่เอ่ยท่านผู้ชม หกเจ็ดพันน่าจะมีนะ หกพันสองท่านผู้ชมนี่แหละนึกว่าไม่มาแล้ว พระเอกต้องมาตอนจบนะท่านผู้ชม โอ้โห หมุนสุดท้ายโอ้โหจบเกมนะท่านผู้ชม โอ้โหหืดจับนะท่านผู้ชมก็โอเคนะฮะ ก็มาจนได้นะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับผมถอนพรุ่งนี้นะฮะขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะครับผมสวัสดีครับ